สวัสดีค่ะ พบกับ KRzone กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีมินิซีรีส์เรื่อง The Miracle ปาฏิหาริย์แฝดสลับรัก เมื่อสองพี่น้องฝาแฝดที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งเป็นถึงเน็ตไอดอลวงเกิร์ลกรุ๊ปส่วนอีกคนทั้งอ้วนทั้งเก็บตัว แต่คำอธิษฐานจากสร้อยเส้นหนึ่งทำให้พวกเธอได้สลับร่างกัน เรื่องราววุ่นวายทั้งชีวิตรักและชีวิตส่วนตัวจึงเกิดขึ้น เราไปชมสปอยกันก่อนเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชียอน สาวอ้วน แฝดผู้พี่ เธอชอบอยู่ในโลกออนไลน์ที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน เธอเป็นเจ้าของบล็อกเกอร์เซ็กซี่ตัวแม่ เธอร้องเพลงเก่งซะจนสะกดแฟนคลับอยู่หมัด และเธอก็มีความสุขกับมันมากๆ แต่ในโลกแห่งความจริง เธอใช้ชีวิตแบบคนขี้แพ้ ยอมคนไปซะหมด และคาดหวังแค่ว่าจะเรียนจบมัธยมปลาย และใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้อย่างมีความสุขก็เพียงพอแล้ว ส่วนชีอา น้องสาวฝาแฝดของเธอ เป็นคนนิสัยหยาบๆ ไม่ยอมคน และโด่งดังเป็นไอดอลแห่งวง Miracle ที่ชีวิตของทั้งคู่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว แล้ววันนี้ชีอาก็เป็นพิธีกรรายการเพลง แล้วก็มีแฮซอง นักร้องหนุ่มหน้าตาดี ที่กำลังแสดงบนเวทีอยู่ ชียอนก็รู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูก วันต่อมาเธอมาซ้อมเต้นกับเพื่อนร่วมวง และเธอก็เป็นสาวคนเดียวที่มีงานชุก จนเพื่อนร่วมวงไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอสักเท่าไหร่ และในวันนี้ก็เช่นกัน ท่านประธานมาบอกกับเธอว่าให้รีบกลับไปพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้จะต้องไปถ่ายโฆษณาต่อ ยิ่งทำให้เพื่อนร่วมวงไม่พอใจคิดว่าเธอเป็นคนแย่งงานไปทั้งหมด จนในตอนค่ำชีอาก็มีสัมภาษณ์ที่บ้านกับครอบครัว แต่ชียอนต้องคอยแอบอยู่บนห้องนอน และเอารูปครอบครัวมาเก็บซ่อนเอาไว้ ห้ามไม่ใครรู้ว่าเธอเป็นใคร ในขณะที่สัมภาษณ์อยู่นั้น จู่ๆชียอนก็เกิดท้องไส้ปั่นป่วน ปูดปาดปูดปาดจะออกมาให้ได้ ตอนแรกกะจะเอากระดาษรองไว้ก่อน แต่ก็ใจไม่ด้านพอ ก็เลยย่องลงมาข้างล่าง ชีอาก็หันมาเห็นเขาและพยายามจะไล่เธอขึ้นไป แต่ทีมงานก็ถามขึ้นมาพอดีว่า เธอมีพี่น้องไหม ชีอาก็รีบตอบว่า เธอมีพี่สาว แต่ตอนนี้ไปเรียนอยู่เมืองนอก เธอไม่ยอมบอกว่ามีชียอนเป็นพี่สาวฝาแฝด ขนาดพ่อกับแม่ยังงงกับคำตอบของเธอเลย เมื่อหลังจบการสัมภาษณ์ ชีอาก็มานั่งรอชียอนอยู่หน้าห้องน้ำ ชียอนก็ถามก่อนเลยว่าทำไมเธอต้องโกหกด้วย ในเมื่อเราเป็นฝาแฝดกัน ชีอาก็บอกว่าถ้าพูดไปแบบนั้น คนก็จะคิดว่าเราต้องหน้าตาเหมือนกันแน่ๆ แล้วผู้คนก็จะแห่มาดูที่บ้านของเรา ชียอนก็ตะโกนใส่หน้าชีอาว่า จริงๆแล้วเธออับอายที่มีฉันใช่ไหม ชีอาก็ตอบกลับไปว่า หรือว่าจะให้ฉันภูมิใจหรือยังไงล่ะ ชียอนก็ว่าชีอา เธอมันก็แกล้งทำตัวดีต่อหน้ากล้องก็เท่านั้น ชอบตีสองหน้า แล้วหลังจากนั้นก็เกิดศึกระหว่างสองพี่น้องกันตามประสา วันต่อมาชียอนก็ไปโรงเรียน และนี่ก็เป็นเทอมสุดท้ายก่อนที่จะจบมัธยมปลาย แต่เธอก็ต้องพบเจอกับสายตา และคำบูลลี่รูปร่างหน้าตาของเธอ และเธอก็ได้เจอกับฮันกโยซอกหนุ่มในดวงใจของเธอนั่นเอง แต่เธอก็โดนพวกเขาหัวเราะเยาะใส่ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว ที่เธอถูกเพื่อนสาวตัวแสบบูลลี่ ที่เธอเขียนจดหมายกะว่าจะสารภาพรักกับกโยซอก และนั่นมันก็ทำให้เธอยิ่งอับอายกันไปใหญ่ ในขณะที่ชีอาก็ไปถ่ายโฆษณากับแฮซอง ชีอาแสดงอย่างเต็มที่ และแฮซองก็ไม่พยายามเอาซะเลย จนผู้กำกับสั่งคัด แล้วแฮซองก็บอกกับผู้จัดการว่าจะไม่ถ่ายโฆษณานี้แล้ว เขาเป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักแสดง ผู้จัดการก็เซ็งกับความติดของแฮซองเหลือเกิน หลังจากนั้นชีอาก็มาหาแฮซอง เธอบอกว่าเธอจะเป็นคนช่วยเขาเอง ให้ร่วมมือกันหน่อย แต่แฮซองกลับตอกหน้าเธอไปว่า เขาเป็นนักร้องไม่เหมือนเธอที่แสดงเก่ง และอย่ามาทำตัวเป็นนักร้อง ร้องเพลงก็ยังไม่ได้เรื่อง แล้วยังจะมาสอนเขาอีก หลังจากนั้นชีอาก็ไปร้องไห้กับผู้จัดการ ว่าเธอจะออกซิงเกิลเพลง เพื่อลบคำสบประมาทของแฮซอง ในขณะที่ชียอน เธอเที่ยวตามหาเจ้าหมาน้อย ที่หลุดออกไปจากบ้าน ตามหาจนค่ำมืด และเธอก็ต้องตกใจ เมื่อมีมือมาจับขาเธอเอาไว้ พอเธอก้มลงไปดู ก็เห็นว่าเป็นป้าที่เป็นลมอยู่ จับเธอขอความช่วยเหลือ ชียอนก็เลยแบกป้าจะพาไปโรงพยาบาล และเจอกับเจ้าหมาด้วยพอดี ระหว่างทางป้าแกก็ขอลงที่หน้าร้านไพ่ทาโร่แล้วเดินไปอย่างชิวๆและชวนเธอเข้าไปในร้านด้วยกัน ป้าแกเป็นแม่หมอดูไพ่ทาโร่แม่หมอก็ถามชียอนว่าทำไมแววตาของเธอดูเศร้าๆนะ มาเดี๋ยวจะดูดวงให้ และก็ให้เธอเลือกไพ่มาใบหนึ่ง แล้วป้าก็ต้องประหลาดใจตลอดชีวิต 30 ปี แห่งการเป็นแม่หมอ ไม่เคยมีใครเลือกไพ่ The Miracle ได้เลย ป้าก็บอกให้อธิษฐาน ชียอนก็นึกในใจว่าเยป้านี่ต้องเป็นพวกนักต้มตุ๋นแม่หมอก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่า เธอคิดว่าฉันเป็นนักต้มตุ๋นเหรอ ชียอนถึงกับตกใจที่ป้าอ่านใจเธอได้ด้วย แม่หมอก็บอกให้รีบอธิษฐานสิ เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นจริงเอง แล้วเธอก็อธิษฐานขึ้นมาว่า ถ้าได้สลับร่างกับชีอาก็คงจะดี ไหนๆชีวิตของเธอก็โชคร้ายมาตั้งแต่เกิดแล้วคำอธิษฐานนี้คงไม่เป็นความจริง และไม่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปหรอก ยังไงยายป้านี่ก็เป็นนักต้มตุ๋นแง่ๆแล้วป้าก็เอาสร้อยมรกตให้กับเธอไว้ แถมทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ถ้ารับมันไม่ไหวก็รีบกลับมาหานะ แล้วเธอก็ใส่สร้อยคอ แล้วจูงหมาจะกลับบ้าน ระหว่างทางจู่ๆเธอก็วูบไป ในขณะที่ชีอาก็วูบไปเหมือนกัน แล้วมารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาล พอทั้งคู่เห็นหน้ากัน ก็ถึงกับกรีดห้องแทบจะแตก เมื่อทั้งคู่สลับร่างกันจริงๆ แล้วพวกเธอก็พากันขึ้นไปบนดาดฟ้า อธิษฐานจากดาวตก ให้ทั้งคู่คืนร่างกัน แต่มันก็ไม่สำเร็จ แล้วชียอนในร่างของชีอา ก็ไปเอาอิฐมาสองก้อน บอกว่าถ้าเราทุบหัวให้กระทบกระเทือน จะได้คืนร่างกัน ทั้งคู่ต่างทุบหัวตัวเองกันอยู่หลายที แต่มันก็ไม่สำเร็จ หลังจากนั้นชีอาในร่างของชียอนก็เห็นสร้อยคอก็เลยถามขึ้นมา ทำให้ชียอนนึกถึงแม่หมอขึ้นมาทันที แล้วเล่าความจริงให้ชีอาฟังทั้งหมด แล้วพากันไปหาแม่หมอ แต่หน้าร้านก็แจ้งว่าปิดร้าน1 เดือน พวกเธอก็เลยกลับมาปรึกษากันต่อว่าต้องใช้ชีวิตยังไงไม่ให้ถูกจับได้ แล้วชีอาก็สอนให้ชียอนเต้นเพลงใหม่ แต่ชียอนเธอก็พริ้วเรื่องการเต้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ส่วนชียอนก็บอกชีอาว่าเวลาได้ยินเรื่องอะไรของเธอก็ไม่ต้องสนใจ แค่อยู่เฉยๆก็พอ พอกลับมาที่บ้านทั้งคู่ก็ซ้อมแต่งตัวกัน และชีอาก็เอาสร้อยคอให้ชียอนใส่ไป แล้วก็แลกมือถือกันด้วย พอดีกับที่ผู้จัดการโทรมา แต่ชียอนก็พูดจาสุภาพตามสไตล์ จนชีอาต้องตะคอกใส่ว่าอย่าพูดจาสุภาพแบบนั้น ชียอนก็ไม่สนใจ เธอบอกว่าเธอจะเป็นคนจัดการเอง หลังจากนั้นเธอก็ไปทำงาน ได้แต่งตัวแต่งหน้าสวยๆ แบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ส่วนชีอาก็ไปโรงเรียนอย่างมั่นใจ แก่นเซียวตามสไตล์ แล้วเธอก็โดนกระโยซอกแย่งขนมไป ตอนแรกเธอจะไม่ยอม แต่ก็นึกคำชียอนไว้ว่าให้อยู่เฉยๆ ก็เลยยอมปล่อยไป ทั้งที่ใจจริงของเธอนั้นอยากจะกระทืบไปด้วยซ้ำแล้วก็บ่นออกมาว่าชียอนเธอใช้ชีวิตแบบคนขี้แพ้มาตลอดเลยเหรอเนี่ย ในขณะที่ชียอนก็ขึ้นเวทีซ้อมก่อนแสดงจริง เธอซ้อมสเต็ปการเต้นปั่นป่วนไปหมด จนหลังเวทีโดนเพื่อนร่วมวงต่อว่าเป็นตัวถ่วง จากนั้นชียอนก็ไปร้องไห้ในห้องน้ำและขอพรจากสร้อยคอ ขอให้เธอผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ ส่วนชีอาก็สวาปามอาหารที่แทบไม่เคยจะได้แตะ เพราะต้องรักษาหุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วเธอก็โทรหาชียอน ชียอนก็บอกว่าเธอไม่ค่อยมีความมั่นใจที่จะขึ้นเวทีสักเท่าไหร่เลย ชีอาก็เลยให้เคล็ดลับ ให้คิดซะว่าเต้นอยู่หน้ากระจกคนเดียว เดี๋ยวมันก็จะลดความตื่นเต้นไปได้ และให้กำลังใจว่าตัวเธอก็คือชีอา นางฟ้าแห่งเกาหลีเชียวนะ พอวางสายไป ชียอนก็เดินสวนกับแฮซอง ตอนนี้หัวใจเธอเต้นแรงในความหล่อออร่าของเขามาก แถมยังได้เจอไอดอลหนุ่มๆหล่อๆอีกมากมาย จากนั้นเธอก็ไปบอกกับตัวเองว่า เธอคือชีอา นางฟ้าแห่งเกาหลี เธอจะต้องผ่านมันไปให้ได้ และก็ตั้งสติว่าตอนที่เธออยู่บ้านนั้น เธอก็เต้นได้ดีอยู่แล้ว และพอตอนขึ้นเวที เธอก็ทำมันได้ดีมากจริงๆ แต่มีช่วงหนึ่งเพื่อนร่วมวงกำลังร้องเสียงหลง ชียอนก็เข้ามาแก้สถานการณ์จนทุกคนแปลกใจ แม้กระทั่งแฮซองก็ยังต้องอึ้งในตัวเธอ จนชีอาที่ดูอยู่หน้าทีวี ถึงกับร้องเสียงหลง ว่าร้องเพราะๆไปแบบนั้นได้ยังไง หลังจากจบเพลง เธอก็ลงเวทีมาคนสุดท้าย และแฮซองก็กำลังมองเธออยู่ ระหว่างที่ลงบันไดมานั้น เธอดันก้าวเท้าผิดจังหวะ จนล้มเข้าใส่อ้อมกอดของแฮซองเข้าพอดี หลังจากนั้นแฮซองก็ดูเป็นมิตรกับเธอขึ้นมาทันที แต่เขาต้องรีบขึ้นไปบนเวทีซะก่อน ชียอนก็ยืนดูเขาร้องเพลงอยู่ ตอนนี้เธอตกหลุมรักเขาเข้าแล้ว หลังจากนั้นชียอนก็กลับมาที่บ้านและไปคุยกับชีอา เธอก็โดนต่อว่าที่ร้องเพลงไปแบบเพราะๆแบบนั้นได้ยังไง คนทั้งประเทศเขารู้ๆกันอยู่ว่าชีอาร้องเพลงไม่ได้เรื่อง แล้วต่อไปจะทำยังไงกันดีล่ะ ชียอนก็เลยบอกว่าครั้งต่อไปเธอจะร้องเพลงแบบพังๆไปละกัน ระหว่างนั้นแฮซองก็ส่งข้อความมาว่าอยากจะร้องเพลงกับเธอ และก็ขอโทษที่ครั้งก่อนทำไม่ดีกับเธอเอาไว้ จนสองสาวต่างงง ส่วนแฮซองก็มาดูข้อความที่ส่งไป และคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรลงไป และก็ได้ข้อความตอบกลับมาว่าได้สิไว้ร้องเพลงด้วยกันนะ แล้วเขาก็นึกถึงตอนที่ชีอาร้องเพลง เขาประทับใจในเสียงร้องของเธอซะจนหลงเสน่ห์ของตัวเธอโดยไม่รู้ตัว จากนั้นสองพี่น้องก็ตกลงกันว่าจะให้ชียอนร้องเล่นเต้นเพลงให้เต็มที่ไปเลยดีกว่า ไว้สลับร่างคืนกันก็ค่อยว่ากันทีหลัง วันต่อมาชีอาก็ไปโรงเรียน ก็เจอกับไดอารี่ในล็อกเกอร์ของชียอน พอได้อ่านก็ได้รู้ว่าชียอนต้องอับอายที่ไปบอกชอบกโยซอก และเธอก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ น้อยใจในชีวิตต่างๆ นานา คิดถึงขั้น ถ้าตัวเธอตายไปก็คงไม่มีใครสนใจเธอหรอก พอชีอาได้อ่านแบบนั้น ก็เหมือนเข้าใจหัวอกชียอนขึ้นมาทันที และเธอก็โกรธแค้นกโยซอกเป็นอย่างมาก ส่วนชียอนหลังจากซ้อมเสร็จ แฮซองก็ส่งข้อความมานัดให้ไปเจอกันบนดาดฟ้า และเธอก็ขึ้นไปหาเขาทันที เขาก็ขอโทษเธอ เรื่องวันถ่ายโฆษณา ที่เขาพูดไม่ดีกับเธอไป ชียอนก็ไม่รู้หรอกว่ามันเรื่องอะไรกัน แม้ว่าชีอาจะสั่งมาว่าห้ามยกโทษให้เด็ดขาด แต่หัวใจของชียอนนั้น มันดันสั่งให้พูดยกโทษออกไป เพราะว่าความหล่อของเขาแท้ๆ แล้วเธอก็ถามว่าทำไมอยากร้องเพลงกับเธอล่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะทำอัลบั้มพิเศษ แถมมีรสนิยมเพลงแบบเดียวกันเดะ พวกเขาก็เลยแปะมือเข้าขากัน แต่แฮซองก็ไม่เบา เนียนดึงเธอเข้ามากอดซะเลย ชียอนก็ไม่โกง กอดมาก็กอดกลับ ส่วนชีอาก็โดนเพื่อนสาวตัวแสบ แกล้งเตะขาเธอจนล้มหน้าขมำไปกับพื้น เพื่อนๆต่างหัวเราะเยาะ จนเธอไม่อาจทนนิ่งเฉยต่อไปได้อีกแล้ว เธอลุกขึ้นมาประทะคารมกับยายเพื่อนตัวแสบ กโยซอกก็ยังมาเสริมอีกคนว่าทำไมเธอไม่เจียมตัวเหมือนเดิม ทำแบบนี้แล้วคิดเหรอว่าเขาจะชอบเธอ ชีอาก็ย้อนถามไปว่า คิดว่าฉันชอบนายเหรอ ขอโทษนะ ที่ทำให้นายคิดแบบนั้น คนอย่างฉันจะไปชอบคนทุเรศอย่างนายลงได้ยังไง และเธอก็ชี้หน้าว่าอย่ามาเสอะพูดกับเธออีก แล้วเขาก็บอกว่านายอย่างเขาติดอันดับคนหล่อที่สุดในโลกเลยนะ ชีอาขำแทบฟันร่วง แล้วก็บอกว่าคนหล่อๆตายไปหมดโลกแล้วหรือยังไงกัน นายไม่เคยเห็นหรอ หน้าโหลๆอย่างนาย มีให้เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด กโยซอกก็ว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์หน้าเขาแบบนี้ ชีอาก็บอกว่าถ้าฉันผอมยังไงฉันก็ต้องสวยเด้งแน่ๆ แล้วเธอก็เดินไปแบบมั่นหน้า ในขณะที่แฮซองก็ชอบชียอนมากๆ ถึงขั้นแอบส่องดูรูปในโซเชียล แล้วก็คิดถึงมากจริงๆ จนเขาส่งข้อความนัดชียอนให้ไปหาที่ดาดฟ้าอีกครั้ง เขาบอกว่าเคยคิดว่าผู้คนที่ชอบเธอ มันก็คือพวกปัญญาอ่อน แต่พอได้ยินเสียงเธอร้องเพลงเท่านั้นแหละ ก็เริ่มหลงรักเธอขึ้นมา ชียอนถึงกับเขินและอยากตอบรับรักใจแทบขาด แต่ในใจก็บอกว่ามันไม่ได้นะ เดี๋ยวชีอาจะโกรธเอา แต่ปากก็ดันบอกไปว่าชอบเขาออกไป แล้วแฮซองก็เลยบอกว่างั้นเราคบกันนะ แล้วนัดเจอกันตอนซ้อมเสร็จอีกครั้ง ระหว่างนั้นเพื่อนร่วมวงของชียอนก็แอบถ่ายรูปเอาไว้ จนในตอนค่ำชียอนก็มาหาแฮซองตามนัด เขาสวมกอดเธอด้วยความคิดถึง เขาให้เธอฟังทำนองเพลงที่จะร้องด้วยกัน และจะแต่งเนื้อเพลงไว้ร้องด้วยกันอีกด้วย แล้วเธอก็ห่วงใยว่าเขาจะไม่มีเวลา เขาบอกว่าก็จะแต่งเพลงตอนเวลาที่คิดถึงเธอไง แล้วเขาก็ค่อยๆโน้มตัวลงไปจูบที่เธอ ด้วยความคิดถึง แล้วก็พาเธอมาส่งที่บ้าน แล้วทั้งคู่ก็กว่าจะปล่อยมือกันได้ เพราะว่าไม่อยากจะแยกจากกันเลย แล้วชียอนก็มาเจอกับชีอาเข้าพอดี เธอก็แอบตกใจเล็กๆ ไม่รู้ว่าเธอเห็นอะไรบ้างไหม แต่ชีอาก็บอกกับชียอนว่า เธอกำลังเบื่อที่วันๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี แล้วก็ถามว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า ชียอนก็ย้อนถามไปเหมือนกัน แล้วพวกเธอก็นึกได้ว่าไปสร้างเรื่องเอาไว้ ก็เลยรีบตอบว่าไม่มีกันทั้งคู่ แล้วชีอาก็บอกว่าวันนี้เธอไปร้านแม่หมอมา ก็ยังไม่เห็นว่าเปิดสักที นี่ก็ผ่านมาครึ่งเดือนแล้ว จากนั้นชีอาก็ขอตัวขึ้นห้อง เพราะว่าแฮซองส่งข้อความมาหา แล้วเขาก็ส่งทำนองเพลงมาให้เธอฟัง แล้วเธอก็นอนคิดว่าเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งเดือนเอง และเธอก็ไม่อยากให้แม่หมอกลับมา เพราะจะได้อยู่ในร่างนี้ไปนานๆ วันต่อมาเธอก็มาหาแฮซองบนดาดฟ้า แล้วก็เข้ามากอดเขาจากด้านหลัง แล้วก็บอกว่าเธอชอบเขาขึ้นทุกวันทุกวัน ส่วนชีอาก็ไปอ่านไดอารี่ของชียอนต่อ เธอเขียนเล่าเรื่องราวตอนที่ไปสมัครประกวดร้องเพลง เมื่อทีมงานเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอ ก็เอาไปนินทาว่าคัดเลือกมาจากเสียง โดยไม่เห็นหน้าตาก่อน ก็เลยได้คนอ้วนๆมา และเธอก็แอบได้ยินทั้งหมดทำให้ตอนออดิชั่น เธอไม่มีความมั่นใจ และน้อยเนื้อต่ำใจ จนต้องออกจากห้องไปโดยที่ไม่ได้ร้องเพลง เมื่อชีอาได้อ่าน ก็รู้สึกห่วงใยชียอนขึ้นมาทันที ระหว่างนั้นเพื่อนตัวแสบในห้องก็ซ้อมเต้นเพลงของวง Miracle เธอเห็นแล้วก็ต้องแอบขำออกมา ที่ยายนั่นเต้น cover เป็นชีอาตัวของเธอเอง แล้วยายเพื่อนตัวแสบก็เลยท้าให้มาเต้นดูสิ เห็นว่าขำดีนัก หนุ่มๆก็บูลลี่เธอ เธอก็เลยลุกขึ้นมาเต้นโชว์ เธอทั้งเต้นพริ้ว ทั้งน่ารักซะจนกโยซอก มองตาค้าง น้ำลายไหลย้อย พอตอนค่ำชียอนก็มาบ้าน ก็เห็นไดอารี่ของเธอ เธอก็เลยต่อว่าชีอาที่มายุ่งเรื่องของเธอ ชีอาก็เลยแกล้งเยาะเย้ยที่ไม่เจียมตัวไปประกวดร้องเพลง ก็เลยเกิดศึกประทะกันของสองพี่น้องกันอีกรอบ วันต่อมาแฮซองกับชียอนก็ไปถ่ายโฆษณาด้วยกัน แต่คราวนี้แฮซองลันล้ากับการแสดงและ acting แรงซะจนผู้จัดการงงเป็นไก่ตาแตก จากนั้นทั้งคู่ก็ไปอยู่ด้วยกันที่สตูดิโอ เขาเห็นชียอนเบื่อเบื่อก็เลยบอกให้เธอไปเล่นอินเทอร์เน็ตรอ เธอก็เลยเห็นว่าเขาเป็นแฟนคลับบล็อกเกอร์เซ็กซี่ตัวแม่ของเธอ ก็เลยถามขึ้นมา เขาก็เลยบอกว่าเขาชอบเซ็กซี่ตัวแม่มาก ยิ่งเวลาได้ฟังเพลงที่เธอร้อง เขามักจะมีความสุขทุกครั้ง แม้เซ็กซี่ตัวแม่จะไม่เคยเปิดเผยหน้าตาก็ตาม แต่เขาก็คิดว่าเธอต้องเจ๋งมากแน่ๆ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ไม่เห็นมาร้องเพลงเลย ชียอนก็ได้แต่แอบอมยิ้ม และคิดในใจว่าฉันนี่เองแหละ อีตาบ้าเอ๋ยและบอกกับเขาว่า เธอก็คงไม่เป็นอะไรหรอก หลังจากนั้นชีอาก็ไปเจอบล็อกเกอร์ของชียอน เธอก็ดูขำๆกับโลกอีกใบของชียอน แถมดันไปกดไลค์สด จนรูปร่างหน้าตาออกสู่สาธารณชน จนชีอาก็ตกใจทำอะไรแทบไม่ถูกกับคอมเมนต์ที่ถูกด่ายับเยิน หลังจากที่ชียอนรู้เรื่อง เธอก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกัน แต่แฮซองก็ตกใจกับรูปร่างหน้าตาของเซ็กซี่ตัวแม่ไม่น้อย วันต่อมาเธอก็เห็นชีอายังวุ่นวายอยู่กับบล็อกเกอร์ของเธอ เธอก็เลยต่อว่าเรื่องไลฟ์สดไปเมื่อวานนี้ แต่ชีอากลับพูดขึ้นมาว่าเพิ่งจะเปิดมาเจอบล็อกเกอร์ของเธอเมื่อกี้นี้เอง ยังไม่ทันได้ทำอะไรสักหน่อย ชียอนก็ดูจะงงๆ แล้ววันนี้ทีมงานก็มารับเธอแทนผู้จัดการ เพราะว่าผู้จัดการเกิดอุบัติเหตุขาหัก หลังจากนั้นเธอก็เพิ่งคิดได้ว่า เมื่อคืนเธอกำสร้อยของแม่หมอ แล้วขอว่าเรื่องไลฟ์สดที่เกิดขึ้น ขอให้เป็นแค่ความฝัน แล้วเธอจะเป็นคนดีตอบแทน แล้วเธอก็คิดว่าสร้อยนี้ พอขอพรแล้วจะเป็นจริง เธอก็เลยขอพรเล็กๆ น้อยๆดู ก็ปรากฏว่ามันเป็นจริง หลังจากนั้นแฮซองก็ต้องเจอกับข่าวก๊อปปี้เพลงของเขา แต่เขาก็ไม่ยอมรับ และตอนที่เขาออกรายการร้องเพลงสด ชียอนก็มายืนให้กำลังใจอยู่ข้างเวที แต่เมื่อเขาร้องไปสักพัก เขาก็หยุดร้องกลางคัน เพราะนึกถึงข่าวก๊อปปี้เพลงของตัวเอง ชียอนเห็นรายการกำลังหยุดชะงัก ก็เลยคิดถึงสร้อยของแม่หมอ และรีบวิ่งไปเอาสร้อยมาอธิษฐาน ขอพรให้ย้อนเวลาให้แฮซองหน่อย และมันก็ได้ผลจริงๆ แต่ก็มีทีมงานเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาเธอ เธอก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ทุกครั้งที่เธออธิษฐานขอพรจะต้องแลกกับการที่มีคนรอบตัวบาดเจ็บ หลังจากนั้นข่าวก๊อปปี้ทำนองเพลงของแฮซองก็เริ่มหนักขึ้น จนทำให้เขาเครียด และขังตัวเองอยู่ในสตูดิโอคนเดียว ชียอนก็เป็นห่วงเขามาก และติดต่อเขาไม่ได้เลย แต่เพื่อนร่วมวงก็เอาภาพของเธอมาให้ดู แล้วก็บอกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปก็เลยไม่ได้คิดที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ และไม่อยากให้ไปยุ่งกับแฮซองอีก แต่เพื่อนก็เห็นว่าชียอนเป็นห่วงแฮซองมากๆ ก็เลยยอมบอกว่าเขาอยู่ที่ไหน จากนั้นชียอนก็ไปหาและกอดให้กำลังใจเขา และเขาก็ยอมรับว่าเขาลอกเพลงนั้นมาจริงๆ และตัดสินใจว่าจะไม่เป็นนักร้องอีกต่อไปแล้ว แต่ชียอนก็ให้กำลังใจเขาและชวนเขาอัดเพลงที่เขาแต่งไว้ร้องด้วยกัน ระหว่างที่ร้องอยู่นั้น พวกเขาก็นึกถึงช่วงเวลาที่รู้สึกดีต่อกัน และกอดให้กำลังใจกัน จนวันเวลาผ่านไปครบ1 เดือน สองพี่น้องก็มาที่ร้านแม่หมอ แต่ก็ไม่ยอมเปิดสักที จนชีอาลุกไปซื้อน้ำ เธอก็เลยขอพรจากสร้อยว่า ที่เคยขอไปว่าไม่ต้องการให้แม่หมอกลับมา แต่ขอให้กลับมาเถอะแค่ยังไม่ใช่เวลานี้เพราะว่าเธอจะขออยู่กับแฮซองในช่วงเวลาที่เขายังลำบากอยู่วันต่อมาชีอาก็ท้องร้องสนั่นห้องเรียนด้วยความหิวจนทุกคนหันมามองกโยซอกแอบอมยิ้มแล้วเอาขนมมาให้ด้วยความเสน่หาแต่ชีอาก็หยิ่งไม่ยอมรับแล้วยังปัดมือเขาทิ้งอีกต่างหากและลุกไปแบบสวยเลือกได้หลังจากนั้นแฮซองก็โทรหาชียอนเขาให้เธอฟังเพลงที่พวกเขาร้องด้วยกันพร้อมกับบอกว่าเขาจะทำเพลงต่อและไม่หนีความจริงอีกต่อไปแล้วขอขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างเขาจากนั้นก็ไปแถลงข่าวยอมรับว่าลอกผลงานเพลงของคนอื่นมาจริงๆและระหว่างนั้นก็มีภาพหลุดของเขากับชียอนที่แอบคบกันจนผู้จัดการต้องพาเขาออกไปก่อนแล้วเขาก็ไปบอกกับชียอนว่าเขาจะปฏิเสธทุกอย่างเองเพราะว่าข่าวการลอกเพลงของเขาจะกระทบถึงงานของเธอได้ชียอนก็ร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงเขาแต่ผู้จัดการก็มาตามเธอไปออกรายการวิทยุต่อและให้รอเพื่อนร่วมวงก่อนระหว่างนั้นชีอาก็มาต่อว่าเธอที่ไปคบกับแฮซองทั้งที่เธอสั่งห้ามแล้วว่าห้ามไปยุ่งกับผู้ชายคนไหนเด็ดขาดและก็ว่าแฮซองเป็นผู้ชายที่ไร้ค่าที่สุดจนชียอนก็ออกหน้าปกป้องแฮซองชีอาก็โกรธมากก็ต่อว่าชียอนที่เอาร่างกายและชีวิตของเธอมาทำแบบนี้แม้ว่าเราจะสลับร่างกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะทำอะไรก็ได้แล้วทั้งคู่ก็ลงไม้ลงมือตบตีกันชีอาก็ยังว่าชียอนว่าแอบไปขอพรมาให้กับร่างเดิมได้ใช่ไหมจนแฮซองได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยรีบออกมาช่วยแล้วเหวี่ยงชีอาจนกระเด็นไปแล้วก็ให้แจ้งความว่าโดนแอนตี้แฟนมาทำร้ายแต่ชียอนก็ไม่ยอมและไม่พอใจแฮซองขึ้นมาและเริ่มรู้สึกว่าแท้จริงแล้วแฮซองก็ชอบเธอเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของชีอานั่นเองที่เขามองตาเธอจับมือเธอแล้วก็จูบกับเธอเขาทำทั้งหมดนั้นกับร่างของชีอาไม่ใช่ผู้หญิงอ้วนๆอย่างชียอนแล้วเธอก็เกลียดตัวเองที่คิดว่าคนหล่อๆอย่างเขาจะมาชอบคนอย่างเธอแล้วก็บอกกับตัวเองว่าผู้หญิงอ้วนๆตรงหน้าเธอนั่นคือตัวเธอเองต่างหากนี่เธอตั้งใจจะลืมตัวเองไปแล้วใช่ไหมแล้วผู้จัดการก็มาลากแฮซองกลับไปแล้วชีอาก็พูดขึ้นมาว่าเธอเห็นหรือยังล่ะตอนที่แฮซองเหวี่ยงร่างของเธอลงพื้นเขาไม่แยแสด้วยซ้ำและนี่ใช่ไหมล่ะที่ทำให้เธอโกรธเขาพอเพื่อนร่วมวงมาชีอาก็เลยรีบกลับไปหลังจากนั้นแฮซองก็โทรมาหาแต่เธอก็ไม่ยอมรับสายและพูดกับตัวเองว่าเธอไม่ได้โกรธเขาแต่โกรธตัวเองมากกว่าแล้วเธอก็มองสร้อยพร้อมกับถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เธอจะอยู่ในร่างของชีอาตลอดไปแล้วเธอก็ไปที่ร้านของแม่หมอและก็ได้เจอกับลูกสาวของแม่หมอและก็ได้รับข่าวร้ายว่าแม่หมอนั้นได้ตายไปแล้วและเธอก็คิดว่าคงเป็นเพราะเธอที่ขอพรมาให้แม่หมอกลับมาแต่ลูกสาวก็บอกว่าไม่ใช่หรอกแม่ของเธอนั้นป่วยมาตั้งนานแล้วแล้วก็ทักว่าหน้าตาของชียอนดูไม่มีความสุขนะชียอนก็เลยถามว่ามีวิธีที่จะกลับไปร่างเดิมไหม ลูกสาวแม่หมอก็บอกว่า เธอต้องอธิษฐานขอพรจากสร้อยมาจากส่วนลึกของหัวใจ โดยที่ไม่โกหกเด็ดขาด จนวันต่อมาชียอนก็ไปบอกกับชีอาว่าลูกสาวของแม่หมอกลับมาแล้ว ชีอาดีใจมากที่จะได้กลับเข้าร่าง แล้วชียอนก็จะเอาสร้อยออกมาดู แต่มันก็ดันหายไป ก็เลยพากันออกตามหา และทะเลาะกันมาตลอดทาง เพราะชีอาต่อว่าชียอนว่าไม่อยากกลับร่างเดิมใช่ไหมจนชียอนก็เริ่มโมโห แล้วก็บอกกลับไปว่าอยากกลับเข้าร่างจะแย่อยู่แล้ว อยู่ในร่างของเธอจะกินก็กินไม่ได้ จะนอนก็ไม่ได้นอน แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็เจอสร้อยที่ร้านของแม่หมอ จนในตอนค่ำพวกเธอก็คุยกัน ชียอนก็เลยบอกว่าถ้าแฮซองเห็นร่างจริงของเธอ เขาต้องวิ่งหนีป่าราบไปแน่ๆ ชีอาก็เลยบอกว่าปัญหาของเธอมันอยู่ตรงนี้นี่ไง ในเมื่อตัวเองยังไม่ชอบตัวเองเลย แล้วใครจะมาชอบตัวเธอล่ะ และถ้าเธอชอบเขามากขนาดนี้ ทำไมไม่ลองขอพรกับสร้อยดูล่ะ ชียอนก็บอกตามตรงว่า ตอนแรกก็ชอบมากที่สลับร่าง แต่มันไม่ใช่ชีวิตของเธอเลย มันคือชีวิตของคนอื่น และก็อยากกลับไปใช้ชีวิตในร่างของตัวเองแล้ว แล้วก็บอกกับชีอาว่า คืนพรุ่งนี้เราจะมาอธิษฐานสลับร่างกัน จนค่ำวันต่อมาชียอนก็ไปเดทกับแฮซอง เพื่อเป็นการบอกลา เขาบอกว่าเขาจะกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้ง และเราจะขึ้นร้องเพลงด้วยกัน เป็นการปิดคอนเสิร์ต และก็จะประกาศคบกันหลังจบเพลง เธอก็ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น แต่ขอกอดกับเขาแทน เขาลุกขึ้นมากอดกับเธอด้วยความอบอุ่น เธอถามกับเขาว่า ถ้าเธอเปลี่ยนไปเป็นคนอื่น สัญญาว่าจะไม่โกรธกันนะ เขาก็บอกว่าไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนไปเป็นใคร เขาก็จะอยู่ข้างๆเธอ เธอก็ถามว่าเราสองคนจะคบกันได้ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เราในตอนนี้ เขาก็บอกว่าได้สิ แล้วก็มองใบหน้าของเธอ แล้วเธอก็สวมกอดเขาอีกที แล้วก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็ได้แต่คิดขอโทษเขาในใจ จนตอนดึกคืนนั้น สองพี่น้องก็มาอธิษฐานขอพรกับร่างเดิม จนตอนเช้าทุกอย่างมันก็ยังไม่เปลี่ยนไป จากนั้นทั้งคู่ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบสลับร่างกันต่อไป จนวันหนึ่ง ชีอากำลังจะเอาของมาให้ชียอน แต่เธอก็ข้ามถนนแบบไม่ทันได้ดูรถ จนชียอนก็วิ่งเข้าไปช่วย จนที่โรงพยาบาล ชีอาก็ได้กลับร่างเดิม ชียอนก็ลืมตาขึ้นมา และเป็นห่วงชีอาเป็นอย่างแรก แล้วสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ แม่หมอก็อยู่ในห้องนั้นด้วย แล้วแม่หมอก็ทักว่าผู้พิทักษ์คนเก่งฟื้นแล้วสินะ ชียอนก็ดูงงๆว่าผู้พิทักษ์คืออะไร แม่หมอก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่มีลูกแฝดเราจะเรียกลูกคนแรกว่าเป็นผู้พิทักษ์ และผู้พิทักษ์จะเป็นคนที่ฝ่าฟันความยากลำบากในชีวิต เพื่อให้แฝดอีกคนจะได้มีชีวิตที่สุขสบาย และชียอนก็เลยเพิ่งรู้ว่าได้สลับร่างกันตอนอุบัติเหตุนั่นเอง แม่หมอก็บอกว่า ครั้งนี้ชียอนก็เป็นผู้พิทักษ์ของชีอาอีกแล้ว หลังจากนั้นชีอาก็ไปบอกเลิกกับแฮซอง และแฮซองก็ดูงงๆว่าเขานั้นทำผิดอะไร เธอก็บอกว่าเธอนั้นไม่ได้ชอบเขาแล้ว แถมถ้าถูกจับได้อีกก็จะเสียแฟนคลับไป แล้วก็เสียการเสียงาน ส่วนชียอนก็ไปเจอกับกโยซอก ที่เขามาทักทายเธออย่างเป็นมิตร และขอให้ชียอนยกโทษให้ และจะขอเบอร์โทรศัพท์ของชียอน แม้ว่าชียอนจะเคยแอบชอบเขามาก่อน แต่เธอก็ปฏิเสธเขาไป แล้วก็บอกว่ามีคนคุยด้วยแล้ว และคนคนนั้นก็คงไม่ชอบที่เธอจะไปคุยกับผู้ชายคนอื่น แล้วก็เดินจากไปแบบสวยๆ จนกโยซอกถึงกับรำพึงกับตัวเองว่า คนอย่างเขาโดนชียอนปฏิเสธหรือเนี่ย แล้วชีอาก็ตัดสินใจลาออกจากวง ส่วนชียอนเธอกลับไปร้องเพลงในบล็อกเกอร์ และแฮซองก็ฟังอยู่ และมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง และไปขอท่านประธาน เปิดคอนเสิร์ตการกุศล และจัดโปรเจกต์ให้มีแฟนคลับขึ้นไปร้องเพลงกับเขา โดยเพลงที่เขาร้องกับชียอน โดยลงประกาศออนไลน์ รับสมัครแฟนคลับมาออดิชั่น ส่วนชียอนตั้งแต่ได้ไปใช้ชีวิตเป็นชีอา เธอก็มองโลกในแง่บวก มีความฝันมากกว่าที่จะอยู่ในห้องแบบนี้แล้ว และชีอาก็มาบอกให้เธอไปออดิชั่นพรุ่งนี้ให้ได้ จนวันต่อมาชียอนกำลังจะไปออดิชั่น แล้วชีอาก็ส่งข้อความมาบอกว่าชียอนจะต้องไปออดิชั่นงานของแฮซองทำให้ชียอนดีใจมากๆ แล้วเธอก็เข้าไปออดิชั่นต่อหน้าแฮซอง เธอก็บอกกับตัวเองว่าเธอจะทำให้เต็มที่เพื่อเขา แล้วเธอก็ร้องเพลงขึ้นมา แฮซองถึงกับอึ้งในน้ำเสียงที่คุ้นเคย แล้วก็ชอบเสียงเธอมากๆ และเธอก็ถูกเลือกไปอัดเพลงกับเขา มันทำให้เธอมีความสุขมากๆ และสิ่งที่ผ่านมาที่ชีอาและชียอนได้สลับร่างกันทำให้ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ไม่เคยทำกันมาก่อน และต่างได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วเรื่องราวก็จบลงอย่างมีความสุขสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ